ระบบเซฟของเกมนี้นะครับ จะเป็นแบบ Manual Save นะครับ ไม่ใช่ Auto Save นะ ก็คือ เราจะต้องกดเซฟเองนะครับ เหมือนกับเกมออฟไลน์อ่ะ เวลาเราจะออกเกมใช่ไหม หรือว่าเราจะไปทำภารกิจอะไรสำคัญ เราก็ต้องมาเซฟเกมก่อนครับ แล้วกลับมาเล่นใหม่ Android เนี่ยจะผ่าน Gmail นะครับ ส่วน iOS จะผ่าน Apple ID นะครับ กดเซฟสีเขียวนะครับ กดโหลดเซฟสีส้มนะครับ กดเซฟสีเขียวไป นี่ก็คือผมจะได้เซฟตอนบ่าย 2:13นะ เซฟตอนบ่าย 2:13นะ เพราะผมเล่นไปบ่าย 2:15เนี่ยนะครับ บ่าย 2:15แล้วผมมีเพชร 1,200เนี่ยนะครับ แล้วเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆ เกี่ยวกับมือถือผม จะต้องโหลดเกมมาใหม่ ผมจะได้เซฟตอนบ่าย 2:13นะครับ ก็คือจะได้ตอนเพชร 1196 นะครับ เราไม่ได้เพชรตอน 1,200เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ เกมเนี่ยจะสามารถเซฟได้ทุกๆ 1 นาทีนะครับ ถ้ายังไม่ครบ 1 นาที มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ภาษาไทยเนี่ยจะเซฟทุกๆ 1 นาทีไม่ได้นะครับ มันจะเป็นบั๊กเนาะ ตอนนี้ก็ผ่านไป 1 นาทีแล้วนะครับ เห็นไหม กดสีเขียวมันจะค้างๆใช่ไหม สำหรับภาษาไทยนะครับ ให้เราเปลี่ยนภาษานะครับ เป็นภาษาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ภาษาไทยนะครับ ภาษาอะไรก็ได้นะครับ อยากเซฟภาษาไหนก็เอาภาษานั้นเนาะ ก็ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ จากนั้นกดอัปโหลด กดโอเคครับ เราสามารถเซฟทับได้เลย ทุก 1 นาทีนะครับ ทุก 1 นาทีนะ หรือใครที่เล่นนานๆแล้วเนี่ยนะ พอจะรู้ระบบเกมแล้วก็สามารถเล่นภาษาอังกฤษไปก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวแพทหน้าเขาจะแก้บั๊กภาษาไทยเนาะ เกี่ยวกับการเซฟภาษาไทยนะครับ ภาษาอังกฤษสามารถเซฟได้ทุกๆ 1 นาทีนะครับ เราไม่ต้องเปลี่ยนภาษาละ หรือใครจะเล่นภาษาอื่นก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่ภาษาไทยอ่ะ ตอนนี้ผมก็เล่นภาษาอังกฤษมา 1 นาทีละนะครับ กดเข้าไปกดโอเค เนี่ยครับ ภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆที่ไม่ใช่ภาษาไทยเนี่ย จะสามารถเซฟได้ทุกๆ 1 นาทีนะครับ หรือใครจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็เซฟ แล้วเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเพื่อเล่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดของเราเนาะ ก็คือเวลาเราจะเซฟเราก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วกดเซฟนะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนกลับไปเป็นภาษาไทยเพื่อเล่นนะครับ แล้วแต่เราเลย แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า